MARU Bux Shop ร้านบริการเติม Robux ระบบ ID Pass Ready เติมเลย แถมยังมีบริการกดผล Blox Fruits และบริการกด game pass ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่ง rate บริการ EXP คูณ 2 rate ราคาเงินม่วง สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย Nekobux Shop บริการเติม Robux และบริการกดผล Blox Fruits แถมยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโบคุโน Roblox Blox Fruits โลกูนไอกูนเอ็กคิงพีชชินโดไลท์ไม่ว่าจะเป็นบริการหนักแค่ไหน Nekobux Shop รับได้ทั้งหมด สามารถใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ครับสวัสดีด้วยนะครับตัวท่านเข้ามารับชมช่อง LAZLO เลยนะครับนะวันนี้จะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับนะก็จะมาดูนะครับว่าอัปเดตมีอะไรมั่งนะครับคือวันนี้ผมจะลงเป็นคลิปมีมแหละแต่คือเผอิญมันไม่ทันไงตอนนี้ผมตี 5แล้วนะมันไม่ทันจริงๆนะครับต้องใช้เวลาตัดอะไรอีก นานหน่อยนึงนะผมก็เลยคิดว่า มาทำคลิปอันนี้แทนดีกว่านะครับนะเอาละ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเข้ามามั่งนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของโพลกันเลยนะครับนะอันแรกก็จะเป็นนะครับ Girl Beat Down นะครับ Girl Experience Requiem Beat Down นะครับเอาเปล่านะ มีคนโหวตนะครับโห 2,000 กว่าคนนะ Beat Down เรียบร้อยนะครับ Girl จำเป็นต้องทำ Beat Down นะครับ อันนี้เป็นรูปทรงบ้านเอาไหนดีกว่านะครับโหผลโหวต2มากกว่าวะท่านผู้ชมนะ เฟี้ยวดีนะครับนะคือ เมื่อวานเนี่ยวันที่1นะครับ1เดือน5นะครับเป็นวันเกิดของผู้สร้างเกม a universal time นะครับ นะครับมีคนปิงมาดูดิ ปิงอย่างเยอะเลยนะท่านผู้ชมนะดูดิ <laughs> Happy Birthday นะเต็มคนเลยนะครับนะตอนนี้เขาไม่สามารถใช้ Discord ได้แล้วนะเมื่อวานนะคือแบบปิงมาเยอะจริงๆนะเยอะเกินนะครับอ้าวเอาวะเฮ้ยมีคนร่วมงานทีมคนใหม่นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็น Effect Designer นะครับนะคนนี้เลยนะครับอู้เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโอเคได้ทีมงานเพิ่มถือว่าเจ๋งแล้วก็ไปดูอัปเดต progress นะเพิ่งโพสต์เมื่อวานตอนตี 1เลยนะเอ้ยเพิ่งโพสต์วันนี้ตอนตี 1เลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดู progress นะครับคือตอนนี้เขาได้เชิญยูทูบเบอร์นะครับนาโนนะครับคนนี้นาโนคนนี้ดังมากนะในต่างประเทศนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นอะไร Sans mode switch เปลี่ยนโหมดเหรอ Blue Gaster Blaster Yellow Bone ขอดูหน่อยก็แล้วกัน ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนโหมดว่ะเฮ้ยเท่จัดๆเลยว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยโอ้โหไฟ โคตรเฟี้ยวเฟี้ยวจริงอาจจะ อะไรกัน rework อย่างนั้นเหรอ โอ้มีการบอกนะอะไรเสร็จมั่งนะครับ นะเดี๋ยวเราไปทีละอันเลยนะครับอันแรกก็น่าจะเป็นท่า R ของ Made in Heaven ท่า E ของ Made in Heaven นะครับอันนี้ก็จะเป็น Barrage Punch หรือต่อยรัวของ Made in Heaven นะครับอันนี้ก็คือวิ่งเข้าไปเฉาะหน้านะครับอันนี้คือคลิกธรรมดานะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ Made in Heaven แล้วก็ Animation เสร็จเรียบร้อย Sound Effect ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Made in Heaven แล้วก็ Go Experience Requiem Beat Down Effect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Double ดูด ระบบแอนิเมชันดูดเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ The World Effect ได้ทำการปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ Barrage Effect ระบบ เอฟเฟกต์ต่อยรัวเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ The World Donut Effect ก็ได้ปรับเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ The World Checkmate นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ทางด้านของ เสียงนะครับ The World Checkmate เวอร์ชันของ Animation ก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ Sand Eye Effect แล้วก็ Sand Eye Effect หรือว่าแสงที่มันเป็นตาของ Sans นะครับ ก็ได้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับนะ Sans เปลี่ยนโหมดในเกมได้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ Sand Gaster Blaster ได้การปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ได้ทำการอัปโหลดหน้าปก Sans นะครับนะ อันนี้คลิกธรรมดาของจำพวก King Crimson Gold Experience Requiem แล้วก็อื่นๆเนี่ยก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะคลิกพวกแบบคลิกธรรมดา แบบต่อยธรรมดานั่นเองนะครับ ปรับเปลี่ยน Killer Queen ระบบวางระเบิดนะครับ แล้วก็ Killer Queen Sheer Heart Attack เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Killer Queen ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ Star Platinum ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Star Platinum The World กำลังจะทำพรุ่งนี้นะครับ Star Platinum The World Beat Down นะครับ เพิ่มระบบกล้องสั่นมานะครับ แล้วก็เสียงที่โอเคขึ้นนะครับกำลังเริ่มทำ Omnitrix วันนี้นะครับโอ้วันที่2นะเริ่มทำ Omnitrix แล้วนะครับ ถือว่าดีนะ ถือว่าเป็นกลายเป็นงานมากเลยนะครับแอดมินนะครับนะ Blitzwolfer นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งในเอเลี่ยนของอันนี้นะครับ ของคือเนาะ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับอัปเดต progress ก็คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ sneak peek นะเรามาดูใน sneak peek มั่งกันเลยนะครับ อันที่เราดูคือแค่อันนี้ใช่ไหมโอเคเรามาดูต่อนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโหแอนิเมชันว่ะเฮ้ยเฟี้ยวจัดจัด เฮ้ย เฟี้ยวเกินจริงๆแอนิเมชัน2ว่ะอ่ะ ปึ๊บ ชุบชุบชุบ วู้ โคตร smooth แอนิเมชัน อันนี้ถ้าคลิกธรรมดานะครับของ King Crimson นะครับโอ้ เขาบอกว่าเขาจะใช้กับ Stand อื่นด้วยนะ แบบพวกแบบประมาณ Go Experience หรือ อย่างอื่นอ่ะ Stand ธรรมดานะครับ Sticky Finger ก็จะอาจจะใช้แอนิเมชันเดียวกับไอ้ King Crimson นะครับประมาณนี้เนาะ ก็แค่ เขาแค่คิดไว้นะว่าเผื่อนะครับ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อุ้ย โห ของจริงโดนัท เถื่อนเกินจริงๆ เอ้ยแสนว่ะแสนว่ะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวจัดจัดเลยว่ะตัวนี้ โอ้โหใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แซนนี่คือคงถูกใจนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับ นี่เห็นไหม thumbnail ดิท่านผู้ชมเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ นะเฟี้ยวมากเลยนะครับสำหรับซิกเซอร์นะก็เป็นคนทำนะครับนะเฟี้ยวไม่น้อยเลยทีเดียวนะ แถมมีลายน้ำของเขาด้วยแหละนะ อันนี้ขอดูหน่อย แค่ระบบเปลี่ยนโหมดผมก็พอใจแล้วเลยพี่ เอ้ยแอนิเมชัน3ว่ะท่านผู้ชมนะขอดูหน่อย ปุ๊บต่อยอื้อ What ต่อย what เชื่อปุ๊บ แค่นี้เหรอ อันนี้อะไรขอดูหน่อย ถ้าต่อยธรรมดาของทาร์กเหรอ อืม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  อืม อืม
ことは決して
Effect for future go experience move feel free leave for feedback อันเนี้ยเอฟเฟกต์สำหรับ Go Experience Requiem Move เหรอ
実際に起こる真実に到達することは決してない。私の前に立つ者はどんな能力を持とうと絶対に行くことはない。これがレクイエムだ。無駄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 。
โอ้โห เอฟเฟกต์ จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับนะอ๋ออันนี้อะไร ขอดูหน่อยก็แล้วกัน
そこだ。逃がすわけにはいかない。のためだ。
โอ
メイドインヘブン。
้ เฮ้ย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 เท่จัดๆเลยว่ะ คือนี่คือ combo ทั้งหมดเลยเหรอ
そこだ。逃がすわけにはいかない。のためだ。
อือหือ
メイドインヘブン。
โอ้โหเจ๋งเจ๋งจริงชอบผมโคตรชอบเลย Made in Heaven อ่ะคือ patch นี้ผมไม่มีไม่ได้ละ
ダメ押しにもう一本。これがぞ。
無駄だ。無駄。ダメ押しにもう一本。
โอ้ อย่าบอกนะเอฟเฟกต์ขว้างมีดใหม่ โอ้โห ขนลุกเลยทีเดียวนะเอฟเฟกต์ขว้างมีดใหม่นะครับ นะเฮ้ย เฮ้ยบิสวูเฟอร์ว่ะเฮ้ย เฮ้ยโคตรเจ๋งเบนเทนได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว ง้อ Made in Heaven Block ว่ะเฮ้ยโอ้โหท่าบล็อกโคตรเท่ เท่จัดๆเอ้ยเอ้ยคุณอ่ะตัวนี้นะครับ นะ อ๋อ โห อันนี้คือเขา remodel ใหม่นะครับ โอ้ thumbnail ใหม่วะเฮ้ย เดี๋ยวฮะเดี๋ยวนะทำไมลายน้ำมันแปลกๆวะท่านผู้ชมดูผมคิดไปเอง โอ้ <laughs> โอเคโอเคโอเคก็ถือว่าเป็นลายน้ำของเขานะสำหรับคุณซิกเซอร์นะครับนะก็ถือว่าเฟี้ยวเลยทีเดียวนะครับนะ ซิกเซอร์ really had to make skeleton man sexy real นะครับนะคุณซิกเซอร์ผมก็รู้แล้วนะครับว่าคุณน่าจะเป็นคนไทยแน่นอนนะครับนะหรือไม่ใช่นะครับก็อาจจะตีความไปเองนะอย่าตีความไปเองนะว่าเขาเป็นคนไทยนะครับเขาอาจจะจ้างคนอื่นที่ทำ หน้าปกนะครับประมาณนี้แล้วเนาะ ก็ฟังหูไว้หูนะครับ50-50นะ เขาอาจจะไม่ใช่คนไทยก็ได้นะครับนะ โอเคแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ในการที่ผมมารีวิวอัปเดตในครั้งนี้นะครับก็อยากให้เกมมาไวๆนะครับแล้วก็ตั้งใจฟังนะครับเกมจะมาในเดือนนี้เลยนะครับนะก็เดือนนี้แหละปลายเดือนนี้เลยนะครับแล้วก็ ถ้ายังไม่มาปลายเดือนนี้อีกก็ต้นเดือนหน้านะครับต้นเดือนมิถุนายนเลยนะครับนะนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า